กลัวเข็มมาก ๆ จะทำอย่างไรดี
ก็จริงๆแล้วอย่างแรกเลยไม่ว่าจะกลัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีที่มาที่ไปแหละผมว่าคือถ้าพูดถึงว่าเบื้องต้นเลยถ้าปรึกษาเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรเราก็คงจะตรวจหรือปรึกษาก่อนถ้าอาจจะรักษาได้โดยที่ไม่ต้องเจาะเลือดหรือฉีดยาก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติโดยปกติแล้วเนี่ยการเจาะเลือดเนี่ยมันก็เรียกว่าแป๊บเดียวแหละนะครับก็เรียกว่าในกรณีที่จำเป็นต้องรักษาจริงๆแล้วไม่ใช้ยาฉีดเป็นไปได้ไหมนะครับการกระตุ้นไข่เนี่ยมีตั้งแต่ใช้รอบธรรมชาติเลยถ้าสาเหตุมีลูกยากเกิดจากอย่างอื่นเนาะไม่ได้เกิดจากว่าไข่ไม่ตกแต่ถ้าจำเป็นต้องกระตุ้นไข่เนี่ยก็คือใช้ยากินได้ครับนะครับ มันก็มียากินให้เลือกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วยากระตุ้นให้ไข่สุกส่วนใหญ่ก็ต้องฉีดครับแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าการเจาะเลือดการฉีดยาแบบที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยแบบเก่าเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่เหมือนกันเพราะว่ายากระตุ้นไข่หรือยาทำกระตุ้นให้ไข่สุกหรือว่ายากระตุ้นให้ไข่โตเนี่ยของการกระตุ้นไข่ส่วนใหญ่จะเป็นเข็มเล็กมากครับเล็กมากแล้วก็ฉีดแค่ใต้ผิวหนังครับไม่ได้เจาะเข้าเส้นเลือดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคนละแบบกันไม่ต้องกังวล แล้วสุดท้ายคือพยาบาลของเราก็มีประสบการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดยาเนี่ยสามารถทำให้เจ็บน้อยที่สุดได้ไม่ต้องกังวลนะครับ